เจมส์ เฮียรัม เบดฟอร์ด หรือเจมส์ ไฮรัม เบดฟอร์ด คือบุคคลแรกในประวัติศาสตร์ที่ถูกนำร่างกายไปแช่แข็งด้วยวิธีการที่เรียกว่า Cryonics การเก็บรักษาด้วยความเย็นจัด ประวัติ เขาเป็นศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เกิดเมื่อปี 1893 และเสียชีวิตวันที่ 12 มกราคม คศ 1967 ด้วยโรคมะเร็งไตที่ลุกลามไปยังปอด การแช่แข็ง หลังจากเสียชีวิต เขากลายเป็นมนุษย์คนแรกที่ถูกแช่แข็ง โดยองค์กรด้านไครโอนิกส์ในสหรัฐ ร่างของเขาถูกแช่ในไนโตรเจนเหลว เพื่อหวังว่าในอนาคตจะมีเทคโนโลยีที่สามารถฟื้นคืนชีวิตหรือรักษาโรคได้ ร่างของเบดฟอร์ดถูกย้ายสถานที่หลายครั้ง แต่ปัจจุบันยังคงถูกเก็บรักษาอยู่ในสภาพแช่แข็ง ความสำคัญ กรณีของเขาเป็นจุดเริ่มต้นของไครโอนิกส์และถูกกล่าวถึงในฐานะมนุษย์แช่แข็งคนแรกของโลก จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานว่าไครโอนิกส์จะสามารถทำให้มนุษย์ฟื้นคืนชีพได้ แต่แนวคิดนี้ยังคงเป็นแรงบันดาลใจทั้งในวงการวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมสมัยใหม่